หนุ่มกรรชัยโฟนอิน เข้ารายการดังพูดประโยค เด็ดร้องว๊ายทั้งสตู เรื่องราวดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆสำหรับประเด็นของหนุ่มกรรชัยที่เตรียมดำเนินการฟ้องนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์โดยล่าสุด ในรายการปูเสื่อรอพี่หนุ่มได้โฟนอิน มาในรายการพร้อมทั้งบอกว่า มีการพูดถึงใครบางคนพอถึงเวลาก็พูด save พี่มาตลอด พี่ก็เฉยมาตลอดจนสุดท้าย แล้วพี่ไม่โอเค กับการที่ไม่ยอมจบสักที สุดท้ายแล้วเขาพยายามใส่ความพี่ ข้อมูลเมื่อวานที่โพสต์ลงไป ยังไม่ได้เป็นหมายศาลเป็นเพียงแค่คำร้องที่ทนายร่างขึ้นมาและเตรียมนำไปยื่น หลังจากที่ศาลท่านก็จะพิจารณาเป็นคำฟ้อง ทั้งหมดที่เราบรรยายครบองค์ประกอบ มีจำเลย มีโจทก์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดศาลท่านก็จะรับไว้และถึงขั้นไต่สวน พอเป็นไต่สวน มูลฟ้องเสร็จคดีมีมูล ก็จะเข้าชั้นสืบเบะเขาต้องมายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้พี่ไม่ได้ดูอะไรในโซเชียลเลย แต่สุดท้ายแล้วเขาจะรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือการล้ำเส้น เขาจะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เพราะตัวพี่เองก็มีหลักฐานทุกอย่างเลย